สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ อยู่สวนไผ่สะดิ้งเฮาคือเก่าครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับ พร้อมกับมาตอบคำถามของ เอฟ ซี ที่สอบถามเข้ามาว่า ไว้ลำกอละกี่ต้น ไว้ลำแม่กี่ต้นครับ เอฟ ซี พอดีมีเวลาว่างพอได้อ่านแหน่แต่แจ้งให้ เอฟ ซี เฮาทราบว่าเอ่อเปิดอ่านช่วงนี้เปิดอ่านดูบ่ค่อยได้ เพราะว่าหยังวะติครับ เอฟ ซี ตาอักเสบ ช่วงนี้ตาอักเสบ แดงจึ่งขึงเลยครับ เอฟ ซี แนมบ่ค่อยเห็น แนมบ่ค่อยเห็นคอมเมนต์บ่เห็นตัวหนังสือเวลาแนมเบิ่งคักๆแล้วก็สิมีอาการแสบคันระคายเคืองตา ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาอ่านแชทแล้วก็ตอบแชทอยู่ทาง Facebook หรืออ่าอยู่ทาง YouTube ช่องทาง YouTube ก็บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ครับ เอฟ ซี กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยครับ เนื่องจากเล็งงาน เล็งงานแบบใดก็คือเล็งช่วงช่วงหลังสงกรานต์มาปลายปลายเมษาเล็งตอบแชทแล้วก็เล็งส่งพันธุ์ไผ่ครับ เอฟ ซี ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเดินสายทุกมื้อเช้าแลงกลางคืนเช้าแลงกลางคืนบ่ายเที่ยงไปตลอด ก็เลยทำให้ตาอักเสบแล้วก็แพ้แสงในจักหน่อยครับ เอฟ ซี ครับ แต่ขณะนั้นก็คือยังมาเก็บหน่อไม้แล้วก็เล็งส่งหน่อสดอยู่คือเก่าโดยที่ทำงานสองคนกับคุณยายคือเก่าครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า ก็คือผมเอ่อได้ทำคลิปแล้วก็บอกว่าโอ้ยเมื่อยหลาย เอฟ ซี เอ้ยบ่มีค่อยมีเวลาพักผ่อนเลย เพิ่นก็เลยคอมเมนต์มาว่า บุญหัวแล้วที่มีแนวเฮ็ดเพิ่นว่าก็แม่นความเล่าล่ะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นคำพูดที่กินใจ ลึกซึ้งขยายความได้บักอย่างกว้าง <laughs> บุญหัวแล้ว บุญหัวแล้วที่ได้เฮ็ดที่มีหม่องเฮ็ดหม่องสร้างว่าซั่นว่าใครแต่ยังแต่บ่ทันว่ามึง <laughs> เอาก็บ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆครับที่แวะเข้ามาคอมเมนต์กันบ่ว่ากัน แต่ว่าคำเว้าบางคำกะเฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกแต่สวนไผ่อยู่สบายสบายอยู่แล้วครับบ่มีบ่ได้ใส่ใจเรื่องกับคำเว้าที่อ่าสิรุนแรงหรือว่าอิหยังต่างๆ แต่ว่าถ้าเมื่อใดที่แห้งจนเกินไปก็คือบล็อกไปเลยสบายใจดีครับ เอฟ ซี ในขณะที่เว้าอยู่ตอนนี้คือตาเป็นยาง ตาเป็นยางครับ เอฟ ซี บัดนี้ <coughs> เฮามาเว้า ถึงคำถามของของ เอฟ ซี ที่ถามว่าลำแม่ไว้กี่ต้น ลำแม่ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับตามตามในคลิปเลยครับ เอฟ ซี แล้วก็ตามในคลิปเลยที่ให้ดูให้ชม แล้วแต่ชอบครับ ผมจะบอกไว้ เทคนิคอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ลำแม่เวลาเราไว้เยอะ มันจะกินปุ๋ยเยอะ ก็แค่นั้นเองครับ ความสามารถหรือต้นทุนของเฮา สิเยอะตามลำแม่บอ ก็คือเวลาเราให้ปุ๋ยเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเป็นกอแบบนี้แล้วครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เอ่อ ควรรู้ไว้ว่า ปุ๋ย ลำแม่ละกำครับ เอฟ ซี แล้วปุ๋ยราคาเท่าใด ก็คำนวณแล้วก็คิดเบิ่งเอาครับ แห้งไว้หลาย ยิ่งไว้ลำแม่เยอะก็ยิ่งมีหน่อเยอะนั่นแหละครับ เอฟ ซี อ่าสมมติว่า <laughs> นับไปเบิ่งก่อนนี่ ลำแม่เท่าไหร่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก่อนนี่ย่างหน่อยๆก็ต้องสิบกรัมครับ เอฟ ซี สำหรับปุ๋ย ที่เราใส่ แล้วผู้ลางคนเอา ยอมปุ๋ยเอามาใส่แค่ เงาละสามขีด <laughs> สามขีดแล้วลำแม่ที่เยอะนี่เพิ่นสิแย่งอาหารกัน แย่งอาหารกันกินอิ่มบ่เพียงพอ เอฟ ซี เคยเลี้ยงไก่ไข่บ่ ไก่ไข่กินบ่อิ่มก็บ่มีไข่ครับ เอฟ ซี พืชก็ไม่ต่างจาก สิ่งที่มีชีวิตทั่วไปครับ เอฟ ซี ถ้าได้รับสารอาหารบ่เพียงพอ นอก็สิบ่ออก แต่ถ้าได้กินอิ่ม หรือปริมาณที่มากพอ ก็สามารถที่สิสร้างน้อยเฮาแล้วก็ให้ได้เก็บ ทุกมื้อแบบนี้ครับ สวนไผ่อยู่สบายมื้อนี้มี อ่ามีข้อแตกต่างระหว่าง กอที่ไว้ลำเยอะและก็กอที่ไว้ลำน้อย แล้วก็ เทคนิคการ วางสายยางแบบระบบหัวฉีด กับระบบปล่อยหาด ปล่อยหาดนี่หมายถึงว่าปล่อยน้ำหาดครับ เอฟ ซี หาดนี่บ่แม่นว่าหาด บ่แม่นว่าหาดทั้งเงาเด้ หาดข้างล่าง หาดข้างล่างโดยที่น้ำบ่ได้ขึ้นฮอดเงา เทคนิคนี้เข้าไปเบิ่งกัน แต่ละกอให้ เอฟ ซี ดู ลำแม่ที่เราไว้แต่ละกอครับ เอฟ ซี จนถึง ไปสิพาไปเบิง จนถึงที่ว่า เฮาเฮ็ด ไว้ทดลองให้ เอฟ ซี เบิดแล้วครับ ท่านต้องการแบบไหน ดูเอา นี่คือลำแม่ที่เยอะ นี่คือกอลำแม่ที่เหลือน้อย นี่ให้เบิ่งเลยครับ ลำแม่เหลืออยู่สองลำแค่นี้ นอกนั้นก็คือเป็น เป็นแม่หลาย สวนไผ่อยู่สบายทำการทดสอบไว้ให้ เอฟ ซี ได้รับชม และก็เอาไว้ศึกษาเป็นแนวทางในในองค์ความรู้ที่ ต้องการที่จะไว้ลำ แม่มากน้อย แบบใดครับ เอฟ ซี ไปเบิง ถึงจะมีลำแม่แค่สองลำ แต่หน่อเขาก็ยังมีอยู่แบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับเห็นบ่ เห็นบ่ยังมีหน่ออ้อมกอ สับลาบอยู่คือเก่า หลักหลักหลักการของเขาคืออย่างนี้ครับ เอฟ ซี ผมจะบอกผมจะอธิบายให้ฟัง บางท่าน ก็ยังไม่เคยเห็นว่าระบบของ เง่าไผ่หรือรากไผ่เป็นแบบไหน ให้ เอฟ ซี หลับตา หลับตาแม่ <laughs> เอาหลับตาแล้วมันบ่หลับตาแล้วฟังแล้วบัดนี้บ่ต้องเบิ่ง เอฟ ซี เคยเห็น หัวคาบ่ครับ คา มันจะมีลักษณะแบบเดียวกันกับเง่าไผ่หรือรากไผ่ของเราที่ว่า เงาหัวของเพิ่นน่ะจะประสานกันอยู่ครับ เอฟ ซี นี่ผมผมเสียอธิบายแล้วก็สิซี่ ให้ เอฟ ซี ฟังเอาเมื่อตาเมื่อตาบัดนี้เมื่อตา <laughs> ก็คือตัวนี้นี่ลำแม่ ทำไมเขาถึงมาออกหน่ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะควดให้ดู เดี๋ยวจะควดให้ดูนะ เอฟ ซี นะ โอ้ยแหงขวดไหลเห็นนอไหลเห็นบ่ นี่ นี่ก็นอ นี่ก็นอเบิ่งดูมีแต่นอ คือ แม่ตัวนี้เคยออกหนออยู่ตรงนี้ แล้วก็เคยออกหนออยู่ตรงนี้เคยออกหนออยู่ตรงนี้ แล้วก็มาออกหนออยู่ตรงนี้ครับ เอฟ ซี เราเสียอธิบายฟังแบบนี้ว่า เง่าตรงนี้เง่าหน่อที่เราหักไปนั้น เขาจะเชื่อมต่อกับลำแม่ ส่งอาหารมาถึงนี่ ตรงนี้ที่ออกหน่อไปแล้วแบบนี้เห็นป่ะเขาหักไปแล้ว ออกหนอออกหนอออกหนอไปแล้ว ตรงนี้ยังส่งอาหารมาถึงตรงนี้ แล้วก็ ถึง ตาเขายังไม่แข็งแรงหรือไม่สมบูรณ์เขาจะส่งอาหารต่อมาที่ตรงนี้ แล้วก็มาสร้างหน่อตรงนี้ ในขณะที่ตาตรงนี้สมบูรณ์ ตาของหน่อนี้สมบูรณ์ เขาก็จะส่งอาหารมาที่นี่ มาเตมาหามาหาตาที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ตรงนี้เห็นบ่ เอฟ ซี นี่คือตรงที่เขาเคยออกหน่อมาแล้ว พอเขาหักปุ๊บ ข้างล่างเขาจะออกหน่ออีกเห็นบ่นี่ข้างล่างของหน่อที่เขาหัก เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงหักทำไมเราถึงไม่ใช้เสียมสับทำไมเราถึงไม่ใช้เสียมขุดครับ เอฟ ซี มันสิเป็นระบบแบบนี้ แม่ยังส่งอาหารมาเง่ามาหาตอตัวนี้เห็นบ่นี่นี่นี่คือตอไผ่ที่เราตัดทิ้งไป เพื่อนบ่ตายเด้ทำไมเขาถึงไม่ตายก็เพราะว่า ก็เพราะว่ารากเขายังเชื่อมต่อกันอยู่ คือหัวคาหัวขิงทั่วไปเอาปกไว้ก่อนบันมันมันมันสิแห้งเขายังสามารถสร้างหน่อให้เราต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่แม่ยังไม่เสียชีวิตพูดแล้ว แม่ที่ยังบ่ตายหรือว่าแม่ยังอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นลำเก่าหรือลำใหม่ แม่ก็ยังสามารถดึงอาหารลงมา นี่เจ๊เบิ้งใบเพิ่นใบของแม่มีสีเข้มแบบนี้ครับ เอฟ ซี เนี่ยนี่คือใบที่แก่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ ที่สามารถเอาน้ำเลี้ยงลงไป เอาดึงอาหารออกเอาน้ำไป เพื่อไปเลี้ยงนอเฮ็ดให้เกิดนอขึ้นมาครับ เอฟ ซี หลังจากเทคนิคนี้ เทคนิคแม่ลำสองก่อไปดูจะคิดว่าเอาไว้หน่อยแล้วสิตายบ่แม่นเด้อ เอฟ ซี ยิ่งตัดออก ยิ่งมีลำแม่เยอะก็ยิ่งดี แล้วยิ่งตัดลำแม่ออกเหลือลำแม่ไว้น้อยก็ยิ่งดีเช่นกันเหมือนเดิมเอาสรุปแล้วคิดเบิ่งเอา แล้วก็อีกหนึ่งกอที่อยากจะนำเสนอแล้วก็ทำให้เป็นเทคนิคของสวนไผ่อยู่สบายทำเป็นเทคนิคไว้ให้ เอฟ ซี ได้รับชม แล้วก็ไว้ศึกษาเป็นแนวทางก็คือ เมื่อกี้สองลำแม่สองมันบ่ตรงนี้ลำแม่หนึ่งนี่ให้เบิ่งเลยเดียวๆสังเกตว่าแม่เขาได้รับปุ๋ยแบบเต็มที่เลย ได้รับปุ๋ยกินอยู่ผู้เดียวเลยนี่ลำเดียวกินอยู่ผู้เดียว แล้วเบิ่งดูบัดนี้นี่คือหน่อนี่คือหน่อแล้วก็หน่อแล้วก็ยังมีหน่ออีกแซบลาบเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี นี่คือไผ่สดิ้งนี่ก็ยังมีหน่อขึ้น อีกคือเก่าตัวไป ระบบรากระบบโคนก็ยังเป็นเหมือนเดิมนี่เห็นบ่ นี่คือตอเก่าที่เราหักออกไปบ่ได้เน่าเด้อ เอฟ ซี เขาจะเขาจะเน่าเฉพาะตอที่เราหักออกข้างบนแต่ข้างล่างก็ยังเป็นตอแก่อยู่เหมือนเดิมโดยที่ข้างล่างยังเชื่อมต่อกับลำแม่ แล้วก็ส่งมานี่เมื่อเมื่อไหร่ที่ ตาเขาสมบูรณ์เขาจะก็จะออกหน่อตรงนี้เหมือนเดิมเอาปิดไว้มันสิแห้ง นี่คือสาธิตให้ เอฟ ซี ได้รับชม ว่าหนึ่งลำก็ยังสามารถ สร้างหน่อได้เหมือนเดิมก็ยังก็ยังสามารถสร้างรายได้ มีรายได้คือเก่า แล้วกอถัดมานั้น ให้รับชมแบบที่นี่ครับ เอฟ ซี กอที่ถัดมานั้นก็ยังมีหน่อเห็นบ่ ถึงลำแม่จะเยอะ อันนี้ลำแม่เยอะ ก็จะมีหน่อดกแบบนี้ เพราะว่าอย่างว่าติ เพราะว่าเราให้อาหารที่เพียงพอสำหรับแม่ เฮาให้อาหารเสริม กับแม่เบิ่งดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า กอนี้มีแม่อยู่เก้าต้นเก้าลำ มีแม่อยู่เก้าลำมีหน่ออีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้ามีโอ้สิบกว่าครับ เอฟ ซี หน่อนี่หลายก็แม่ อยู่ด้านล่างดันเฟียงมุยุขึ้นมานี่ครับ เอฟ ซี หน่อดันขึ้นมานี่หลายก็แม่อีก เป็นหยังจังเป็นจังซี่ก็เพราะว่า เฮาให้สารอาหารกับแม่ได้กินอิ่มแล้วก็สมบูรณ์ เพียงพอสำหรับการผลิตหน่อ ให้เฮานั่นแหละครับ เอฟ ซี เบิ่งใบของเพิ่นเขียว เขียวงามสะอุ่ม มีลมพัดวีวีอากาศก็เย็นสบายครับมื้อนี้ให้ปุ๋ยไปแล้วหว่านปุ๋ยไปแล้วเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับ หว่านปุ๋ยไปแล้วเรียบร้อยโดยที่เอาให้เบิ่งเม็ดปุ๋ย ว่าเฮาหว่านแบบใด นี่คือเมล็ดปุ๋ยที่เราหว่าน หว่านปุ๋ยครับ เอฟ ซี เฮาหว่านรอบนอก หว่านรอบนอกกอ ขยับออกให้เบิ่งหว่านรอบนอกกอปุ๋ยเราจะไม่หว่านเข้าข้างใน ทำไมเราถึงไม่หว่านไม่กำซะเข้าข้างใน ก็เพราะว่า ปุ๋ยมีความร้อน ที่สูง เวลาเฮาหว่านเข้าในกลางกอ ปุ๋ยจะ ไปทำปฏิกิริยากับหน่อกับตาของหน่อไม้ ถึงจะเป็นหน่อ เอ่อถึงจะเป็นหน่อ แตกมุยุขึ้นมากระซังครับ เอฟ ซี ใหม่คือเก่าตาหน่อไม้แล้วก็จะทำให้หน่อไม้ลวก จากหน่อไม้สะดิ้งกลายเป็นหน่อไม้ลวกครับ เอฟ ซี พอลวกเสร็จปุ๊บ เรียบร้อย เราก็จะไม่ได้ขายหน่อ ถึงจะเกิดขึ้นมาถึงจะ ผ่านความร้อนขึ้นมาได้หน่อก็จะไม่ไม่สวยหน่อสีด่างก็ขายบ่ได้ราคาครับ เอฟ ซี ฉะนั้นวิธีการหว่านปุ๋ยก็คือหว่านรอบๆรอบๆโคนรอบๆโคนไผ่รอบๆเง่าไผ่ อย่าไปสาดเขาทั้งในเด้อ ตามันสิบอด เทคนิคต่อมาร่วมเลยในคลิปนี้เป็นคำถามจาก เอฟ ซี เลย เป็นคำถามทำไมทำไมถึงวางระบบแบบนี้ ระบบสายน้ำแบบนี้ทำไมต้องวาง สายยางทำไม ต้องวางสายยางไว้ด้านนอกไว้ด้านข้าง ไว้ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ ทำไมถึงต้องวางแบบนี้ ก็เพราะว่าเราต้องการฉีดน้ำให้ทั่วกอ คุณยายก็ทำงานต่อไปแล้วก็หักนอต่อไป ส่วน ผมก็บรรยายให้ เอฟ ซี ได้ แนะนำความรู้ให้ เอฟ ซี ได้ฟัง ก็คือเราต้องการฉีดน้ำให้ ให้ทั่วกอให้ทั่วรอบโคนครับ เอฟ ซี ทำไมเราถึงไม่วางระบบน้ำไอหัวฉีดไว้ตรงกลางก็เพราะว่าหัวฉีด มันสิฉีดไปข้างใดข้างหนึ่งหรือถ้าเป็น หัวฉีดแบบสองข้าง ข้างซ้ายก็เปียกข้างขวาก็เปียกแต่ฝั่งนี้ไม่เปียก ครับ เอฟ ซี ทำไมถึงไม่ใส่สปริงเกอร์ ใส่ได้ครับสปริงเกอร์นะแต่ต้นทุนมันจะสูงกว่า ต้นต้นทุนในการ ติดตั้งสปริงเกอร์สิแพงกว่าส่วนแบบนี้ถูกแล้วก็ใช้งานได้เต็มที่ แล้ว เอฟ ซี ถามมาว่าแล้วระบบที่ว่าปล่อยน้ำเป็นร่องมา นี่เป็นร่องมาแล้วก็มาปล่อยใส่ใน เอ่อมาปล่อยใส่ผ่านเง่าได้ไหม ผมจะอธิบายฟังแบบที่นี่ เอาสิขออนุญาตนั่งสักก่อนได้ นี่คือเป็นกอที่เราทำไว้ อธิบายให้กับ เอฟ ซี ดู แถวแรกเป็น ระบบ สายยางวางข้างแล้วก็ฉีดน้ำไป ส่วนตรงนี้อาศัยน้ำจากสายยางแถวนั้น ไหลหาดมานี่ครับ เอฟ ซี ไหลหาดมานี่ โดยที่ น้ำไม่ น้ำบ่เปียกทั่วเหงาเอาว่าง่ายๆว่าบ่ได้เปียกทั่วเหงาแต่ด้านข้าง เปียกแล้วก็มีน้ำห้องเหมือนเดิม มีน้ำห้องแล้วก็ มีปุ๋ยที่ไหลลงมาจากข้างบน มาหอด หากก็ได้กินบ่ได้กิน แต่ที่แตกต่างก็คือ ทำไมไม่มีหน่อ เอฟ ซี พ่อพ่อสิเข้าใจบ่ ถ้าคนเบิ่งจบแล้วก็ฟังให้เข้าใจสิ สิอ๋อ มันเป็นแบบนี้ ให้เบิ่ง เนี่ยครับ ก็เพราะว่า น้ำไม่ได้ฉีดเข้ากลางกอ ตรงเนี้ยไม่เปียก ตรงนี้ไม่มีความชุ่มชื้น ตรงนี้ก็คือ ตาหน่อไม้ ที่จะอยู่บนเง่า ส่วนข้างล่างก็คือรากของไผ่ที่จะดูดซับอาหาร มาเลี้ยงตา ทั้งสองส่วนนี้ต้องเอามารวมกันก็คือ ระบบน้ำต้องฉีดเปียกทั้งเง่าเปียกทั้งรากครับ เอฟ ซี พ่อเข้าใจบ่ เมื่อไหร่ที่ วางสายยางไว้ตรงกลางเปียกเฉพาะเงา รากเขาไม่เปียก หรือเปียกเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งนั่นก็คือ รวมๆแล้ว หาก กินน้ำบ่เสมอกินอาหารบ่เสมอ ก็ไม่สามารถผลิตหน่อออกได้ เมื่อไหร่ที่ปล่อยน้ำหาดมา ปล่อยน้ำไหลมา เปียกเฉพาะรากโดยที่ตาไผ่ยังแห้งอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะมีหน่อได้เพราะว่า หน้าดินที่เง่าไผ่มันจะแห้งเอานี่ให้เบิ้ง นี่เห็นบอยฟี่ นี่ทำไว้ให้ดูให้หมดเลย เฮ็ดไว้ให้เบิ้งเบิดแล้วครับ เบิ้งโอ้ยโอ้ยขี้ไก่คือ ขี้ไก่คือหน่อย นี่ทำไว้ให้ดูหมดแล้วว่าไผ่ที่เราตัด ตัดตอออกยังบ่ตายครับนี่เห็นบ่ เอฟ ซี ไผ่ที่เราตัดออกแล้วยังไม่ตาย แล้วตัดออกแบบไหนโอ้เอาว่าเรื่องนี้ก่อน นี่เห็นบ่ นี่ตาหน่อไม้อยากเกิดสิตายนี่ เอฟ ซี หน่ออยากออกจะตายแต่ ออกไม่ได้ก็เพราะว่า เพิ่นบ่ได้เลี้ยงน้ำ น้ำไม่ได้มาเลี้ยงตรงนี้เห็นบ่ นี่คือหน่อไม้ได้นี่ นี่ก็ตาหน่อไม้ที่ที่จะออก ทำไมเราถึงตัดตอไว้แบบนี้ เสีย เอฟ ซี เบิ่งได้สิจิกสิเกียเบิ่ง นี่คือหน่อไม้นี่เห็นบ่ นี่หน่อไม้ หน่อไม้อยากออกอยากคือ อยากสะดิ้งเต็มที่แหละครับ เอฟ ซี หน่อไม้อยากสะดิ้งเต็มที่นี่เห็นนี่นี่ให้เบิ่ง นี่ นี่เห็นบ่ ทำไมถึงอยู่แค่นี้ ก็เพราะว่าน้ำไม่ได้โดนข้างบน น้ำไม่ได้โดนเง่าน้ำโดนแค่รากรากดูดมาอยู่ ดูดมากินอิ่มน้ำ น้ำนำอาหารขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนแต่ข้างล่าง ตรงเง่าเนี่ยตรงมีตาหน่อไม้ตรงที่เป็นตาหน่อไม้ ที่จะออกมาเป็นหน่อเขาแห้ง แห้งแล้ว แล้วขยายตัวไม่ได้ เขาขยายตัวไม่ได้เพราะดินบริเวณนี้มันแห้ง เขาก็เลยออกหน่อให้เราไม่ได้ อย่าคิดว่า อย่าคิดว่าเฮา ว่างน้ำไปแบบเป่งน้ำลงมาเฮ็ดน้ำหงโอโจไว้ทั้งขาง แล้วก็สิมีหน่อแบบนั้นมันไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี บ่ใช่ เราต้องวางระบบน้ำแบบที่ว่าอย่างนี้ ถ้าเราวางระบบถูกต้องตามวิธีหน่อจะออกง่าย นี่คือการปลูกไผ่สะดิ้งอย่างถูกวิธี บ่แม่นว่าสิปล่อยเฮ็ดเป็นร่องน้ำไว้ ทำเป็นร่องน้ำไว้ให้น้ำให้น้ำไหลมาฮอดหาก ถือหากแล้วล่ะเดี๋ยวก็ออกหน่อ มันไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี ความรู้และเทคนิค ความรู้ทุกอย่างสวนไผ่อยู่สบายได้ทำไว้ประกอบให้เป็นความรู้และก็แนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมทั้งหมดนี้ นี่เห็นบ่ ตอที่เราตัดเราต้องไว้จากพื้นขึ้นมาประมาณ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วครับ เอฟ ซี เหลือไว้หนึ่งนิ้วหรือหนึ่งข้อตา แล้วเขาจะสร้างหน่อให้เราแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นี่ยังเป็นตาอยู่เห็นไหม พร้อมที่จะออกถ้าเมื่อไหร่ ถ้าเมื่อใดเฮาใส่หัวฉีดแบบตัวนี้ ฉีดเข้าตรงกลาง เมื่อนั้นเขาจะออกหน่อให้เราทันที นี่คือเทคนิคและเป็นเคล็ดลับสุดยอดของสวนไผ่อยู่สบาย เพราะว่า สวนไผ่อยู่สบายทำสวนจริงๆ เฮ็ดสวนอีหลีเฮ็ดสวนขายนอเฮ็ดสวนขายนอมาตั้งมาตั้งแต่ตะพองใด ทำมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ เอฟ ซี ตะพองใดก็คือมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่คิดว่าจะขายท่อนพันธุ์ สวนไผ่อยู่สบายมีลูกค้าประจำมีมีแม่ค้าประจำมีลูกค้าประจำที่ นำหน่อสดเข้าไปขายอยู่ตลอดครับ เอฟ ซี ถึงจะเป็นรายได้ไม่มาก แต่ก็ เป็นรายได้หลัก มากถึงจะรายได้ไม่เยอะแต่ก็มากกว่า เงินเดือน ปริญญาครับ เอฟ ซี ฝากไว้ เท่านี้ครับ เอฟ ซี ครับสวนไผ่อยู่สบายครับสวัสดีครับ นี่คืออ้อมไปอ้อมมาแต่ คอยสวัสดีเพิ่นแล้วเด้นี่ <laughs>